أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين نسأل الله عز وجل أن يمن علينا بالأدب الكريم والخلق القويم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่วิทยุเสียงอิสลาม ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการ มารยาทในอิสลาม ซึ่งสรุปความโดยมุฮัมมัดฟาดิ้ล ด้วงประภัศร์จากหนังสือ أحاديث الأخلاق เรียบเรียงโดยท่านเชคอับดุลรซากอิบนุอับดุลมุฮซิลอัลบาดัร ฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลา ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประทานมารยาทอันงดงามและเที่ยงตรงให้กับพวกเราด้วยเถิดอัลลอฮุมะอามีน พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ การอ่อนน้อมถ่อมตนอันเป็นมารยาทอันงดงามที่ลูกพึงปฏิบัติต่อบุพการีทั้งสองนั้น ถูกสั่งใช้จากพระเจ้าผู้ทรงสร้างให้ปรนนิบัติและเชื่อฟังต่อท่านทั้งสองในสิ่งที่ไม่ขัดต่อหลักการของศาสนาอิสลาม ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงตรัสเอาไว้ในซูเราะห์อัลอิสราอ์ อายะห์ที่ 24 ว่า واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا และจงอ่อนน้อมถ่อมตนต่อท่านทั้งสองด้วยความเมตตาอ่อนโยนต่อท่านทั้งสอง และจงกล่าวดุอากับท่านทั้งสองว่าโอ้พระเจ้าพระผู้อภิบาล ขอพระองค์ทรงเมตตาท่านทั้งสองดังที่ท่านทั้งสองนั้นได้อบรมเลี้ยงดูข้าพระองค์ในยามเยาว์วัยด้วยเถิด และบรรดาผู้รู้นั้นได้อธิบายอายะห์นี้เอาไว้ว่า วัคฟิดละฮุมาญะนาฮัซซุลลิมินัรเราะห์มะห์ และจงอ่อนน้อมถ่อมตนต่อท่านทั้งสอง ด้วยความเมตตาอ่อนโยนต่อท่านทั้งสองนั้น เราสามารถที่จะปฏิบัติได้ด้วยหลายรูปแบบ ตัวอย่างเช่น การไม่ห้ามท่านทั้งสองถึงสิ่งที่ท่านทั้งสองนั้นชื่นชอบที่ไม่ขัดต่อหลักการของอิสลาม การเข้าไปพูดคุยกับท่านทั้งสองอย่างสุภาพอ่อนน้อม การปฏิสัมพันธ์กับท่านทั้งสองอย่างดีงาม หรือการเชื่อฟังท่านทั้งสองในสิ่งที่ไม่ใช่ความผิดบาป หรืออีกหลายๆประการที่สามารถ กระทำด้วยการปรนนิบัติท่านทั้งสองได้อย่างดี และมี ตัวอย่างบรรพชนต้นแบบในยุคก่อนได้ปฏิบัติเอาไว้เป็นแบบอย่าง ซึ่งเป็นหะดีษที่รายงานโดยท่านอบีมุรเราะห์ เป็นผู้รับใช้ท่านอะกีลได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าแท้จริงท่านอบูฮุรอยเราะห์ ในตอนที่ท่านนั้นได้รับตำแหน่งจากท่านมารวานให้ประจำตำแหน่งอยู่ที่ซุลฮุไลฟะห์ และตอนนั้นคุณแม่ของท่านก็ได้อยู่ที่บ้าน ซึ่งตัวของท่านนั้นได้อยู่คนละที่กับแม่ ท่านอบีมุรเราะห์ได้เล่าว่า เมื่อท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุต้องการที่จะออกจากบ้าน ท่านจะยืนอยู่ที่หน้าประตูบ้านและกล่าวว่า อัสสลามุอะลัยกิยาอุมมะตาฮูวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับคุณแม่ที่น่ารักด้วยเถิด และคุณแม่ของท่านก็ได้ตอบสลามของท่านว่า วะอะลัยกัสสลามยาบุนัยยะวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ และขอความสันติความเมตตา ความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับลูกรักของแม่เช่นเดียวกัน และท่านก็ได้กล่าวกับคุณแม่ว่า รอฮีมากิลลาฮูกามาร็อบบัยตะนีซอกีรอ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดเมตตาท่านแม่ดังที่ท่านแม่ได้เลี้ยงดูฉันมาในยามเยาว์วัย และคุณแม่ของท่านก็ได้ตอบท่านว่ารอฮิมากัลลอฮุกามาบารอรตะนีกะบีรอ ขออัลลอฮ์ได้โปรดเมตตาลูกของแม่ดังที่ลูกของแม่ได้ดูแลแม่ในยามแก่เฒ่า หลังจากนั้นเมื่อท่านได้กลับเข้าบ้านท่านก็ได้ทำเช่นเดียวกันกับตอนที่ท่านนั้นได้ออกไป บันทึกโดยอิหมัมบุคอรีในหนังสืออัลอาดะบุลมุฟรัด นี่คือตัวอย่างของบรรพชนต้นแบบ ท่านอบูฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกับมารดาของท่าน ซึ่งท่านนั้นได้มีมารยาทต่อคุณแม่โดยฉายภาพให้เราได้เห็นในรูปแบบของการ ให้ความสำคัญกับท่านด้วยกับการกล่าวสลาม ทั้งก่อนออกจากบ้านหรือเข้าบ้าน และตัวอย่างในการเรียกคุณแม่ด้วยถ้อยคำอันอ่อนโยนที่บรรดาคนรุ่นหลังอย่างพวกเรานั้นสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องปฏิบัติตามขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประทานมารยาทอันงดงามและเที่ยงตรงให้กับพวกเราด้วยเถิดวะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมวะบารักะอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิอัจมะอีน วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์